ราเมงเป็ด ที่นี่ตอบโจทย์ออฟแก้วฉันหมดปะ
แต่มันเด็ดตรงมันได้เยอะ
หืม กระบึกกระบึกกระบึกแล้วหายไปเลย
เมลอนแบบสุกเต็มที่
หืมฉ่ำ ตอนนี้อยู่ตรงบริเวณ เจ อาร์ โอกาชิมาจินะครับ กับร้านที่ชื่อว่า ราเมงคาโมโตเนงินะครับ ก็ถ้าเกิดใครเป็นแบบเกิดทันร้านคือโปเกมอนเนาะก็จะมีโปเกมอนตัวนึงที่ชื่อ คาโมเนงิซึ่งเป็นเหมือนนกเป็ดน้ำที่ถือต้นหอมใช่ปะร้านนี้ก็จะเป็นแบบ ราเมงเป็ดและต้นหอมญี่ปุ่นเว้ยเออเดี๋ยวจะลองชิม เราสั่งแบบเก้าร้อยแปดสิบเยนก็คือเป็นแบบมาตรฐานเนาะ รอคิวประมาณสี่สิบนาทีได้
สี่สิบนาทีค่ะ วันนี้ดิฉันมาเป็นเสียงอีกแล้วค่ะ เพราะว่าที่เล็กนะคะ
ที่ก็นะครับแคบก็ต้องรอเลย เหมือนทางร้านนั่งได้ประมาณสิบกว่าที่ครับ อ่ะ ชิมน้ำซุปก่อนนะแรกเนาะ ซุปก็จะออกแนวใสๆมันๆเนาะ เฮ้ย
มีกลิ่นเป็ดเล็กน้อยนะคะ
เออ เฮ้ยฉันชอบซุปเนี้ย มันมีความแบบ เหมือนจะใสแต่มีความมันๆเลยนะนะ
อือหือ
เป็นซุปที่ texture อะใสแต่ว่าสียังไม่ได้ใส แล้วมันมันนิดนึงกินได้เพลินๆส่วนเส้นที่นี่เขาสีสวยนะฉันชอบ เส้นมีความนิ่มแต่ว่า เหมือนตรงกลางมันจะแบบกรึบๆหนึบๆหน่อยเนาะไม่ถึงขั้นนิ่มไปเลย แล้วพอคลิปเจอต้นหอมญี่ปุ่นด้วย มันยิ่งเพิ่ม texture ในการเคี้ยวอะ
มีสามอย่างให้เลือกแต่เราต้องเลือกใส่อะสองอย่าง
ก็คือจะมีกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายฝรั่ง
แล้วก็มี
ต้นหอม
สลัดต้นหอมแล้วก็มีมะเขือยาว
เลือกใส่ได้สองอย่าง
ปกติอะอาหารญี่ปุ่นเจอเป็ดอะยากที่นี่เป็นราเมงเป็ด แล้วเป็ดจะมีความคล้ายเป็ดเป็ดลมควันอะ หืม เนื้อเป็ดนิ่มแต่ยังมีความกลิ่นและรสของเป็ดอยู่นะแล้วหนังก็จะมีกลิ่นเป็ด ร้านนี้นะ ใครที่ว่ากินเป็ดได้ และ ชอบราเมงที่ไม่มันไม่หนักเกินไปอ่ะที่นี่ตอบโจทย์น้ำซุปใสแต่ไม่จืดชืด
อือหือ
เป็ดนุ่มแล้วก็เส้นก็คือในความที่นิ่มอ่ะแต่มันก็จะมีความแบบ เกือบข้างในนิดนึง ตอบโจทย์คนไม่ชอบราเมงที่แบบ มันเวอร์แบบแบบ
เออ น้ำไม่เค็มด้วยนะร้านเนี้ย
เออเป็นรสที่แบบ อยู่ตรงแบบอยู่พอดีอ่ะแค่พอดี เนาะ
จริงๆ ถ้าจะให้แนะนำก็น่าจะสั่งเป็ดห้าชิ้นไปเลย
โอ้ อยู่ที่ miura ซูชิอุเอโนะเนาะเป็นร้านที่หลายๆคนบอกว่าราคาดีแล้วก็หน้าล้น
ราคาดี
ชีออฟก็คือจ้วงจากสายพานแล้วจ้ะ
จ้วงจ้ะ
แต่ฉันสั่งเป็นเซตแต่กำลังรออยู่ว่ายังไง เยออฟกินแล้วฉันทนไม่ไหวของฉันไม่มาทีเลยสั่งเอานี้แล้วกัน ความเด็ดของนางคือมัน
อืมお願いします。はい。
โอ้ไม่ได้ส่ง
ありがとうございます。
อ่ะถึงว่ามันไม่มาเพราะไม่ได้กดส่งนี่เอง
อืม
นี่หน้าเป็นหน้าปลาไหลนะดูดิ พูนปะ ที่นี่คือความความพูนเนาะ
ถูก
แล้วคำหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะออฟฉันขอดูจานสีน้ำเงินนั้นเท่าไหร่วะ
อ๋อสีน้ำเงินมีสองน้ำเงินเนาะ
ไอ้ขอบใช่ว่าไอ้ขอบดอกเนี่ย
น้ำเงินน้ำเงินเนี้ยห้าร้อย
ไม่ฉันของฉันนั่นเป็นขอบดอกปะอันนี้ปะ เท่าไหร่วะ
ไหน สามร้อยแปดสิบห้า
แกหน้าปลาไหลสำหรับสิบห้าแกดู ก็ถือว่าราคาดีมาก
ก็จะได้สองคำสองคำใหญ่
แกดูดิคือคือเน้นหน้า ขออนุญาตเนาะ ออฟแกฉันหมดปะ
ๆอ้ำเลยค่ะ คือสำหรับเรานะคะก็คือข้าวอ่ะไม่ได้เด็ดแต่มันเด็ดตรงมันได้เยอะ
อืม
แล้วก็ราคาดี อืม
ในญี่ปุ่นอะวัตถุดิบเขาสดใหม่ดีอยู่แล้วนึกออกปะ
ใช่ใช่
ปลาไหลถือว่าดีเลยนะคือมันก็ นิ่มแล้วก็ซอสฉ่ำอมหวาน ขอคีบ ตัวมากุโร่เนาะ มาจิ้มโชยุนี่จ้า ขอชิมแต่มากุโร่ก่อน
คืออย่างดิฉันก็คือทลายลงมา แล้วก็ค่อยแบ่งกิน
เอาอย่าง เอาอย่างปลาออฟ คือ เขาเหมือนมากุโร่ที่เขาแล่สวยๆแล้วอาจจะเป็นเศษข้างๆมันเหลือ
ใช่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 
แต่
เขา
พอความสดอะออฟ มันนิ่ม
มันก็ยังหวานอยู่มันเออ
ฉันรู้สึกว่าเนื้อมันนิ่มอะมันไม่แข็งมันไม่กระด้างเลยอะ
อ่าใช่ เป็นเนื้อแบบดีอยู่
พรุ่งนี้ฉันกลับแล้วไงเงินทองฉันก็จะเหลือน้อยแต่กินยังไงให้ดูเหมือนเงินเหลือเยอะก็มากินที่นี่แก
กินที่นี่ค่ะ ถ่ายรูปก็สวยนะคะ
ไข่หอยเม่นจ้าฉันสั่งแบบราคาถูกเนาะโรแบทก็เจ็ดร้อยสิบห้าเยนเนาะ
อืมอืม
ใครอยากกินแบบตุ้มๆทั้งถาด สี่พันสี่ร้อย ก็มีหรือว่าหน้าตุ้มแบบ
มันจะมีแบบเอ็กซ์ตร้า
เกือบ สามพัน อ่ะนี่เรากินเพราะพูดตรงเกิดมาไม่เคยกินกินไข่หอยเม่นมาก่อนนะนี่เชยมาก
อ่าอร่อยอร่อยลองดูกันสิ
มากินหนึ่งที่จ้ะ texture มันมันครีมครีมลื่นๆแล้วก็มีกลิ่นทะเลขึ้นมาแล้วแต่คนชอบแต่ราคาเริ่มต้นถือว่าดี
เราว่าเลิศ
bluefin สี่แบบ
โอเค
ก็พันกว่าเยนมันจะทั้งมากุโร่ชูโทโร่โอโทโร่อะไรเงี้ย อันนี้นั่นเด้ง อารมณ์แบบปลาว่ายน้ำมาเยอะ
อืม
อืมไม่นั่นเด้งเมื่อกี้มันกินง่ายมันลื่น นุ่ม อืม ยิ่งมีมันยิ่งนิ่มขึ้น
คือเราชอบอี fatty tuna มาก
อ่ะ เดี๋ยวเอานำสิ่งนี้ ที่สุดของมัน สีนิ่มอ่อนเลย เน้นมัน
ดีไหมคะมันหวานนิดนึง
อืม คือมัน ยิ่งมันมันยิ่งนิ่ม แต่เนี้ยมันจะแบบมีแบบ เอ็นนิดๆให้เคี้ยว
อ่าอ่ามันจะกรึบกรึบนะอ่าอ่าอ่า
นิดนึง โฮตาเตะ
โอตเตะ
ไม่เคยกินโฮตาเตะสดๆเลย อยากลองบ้าง
เขาจะวาซาบิอยู่ข้างล่าง เหมือนเป็นกาวไว้
หืม พอสดมันไม่เหนียวมันเคี้ยวง่าย แล้วแปลกวาซาบิปกติฉันไม่ชอบกินนะแต่เขาใส่นิดนึงอ่ะรู้สึกมันมีแค่กลิ่นแต่ไม่ได้ขึ้นจมูกฉุนเวอร์อย่างเงี้ย
อืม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 
ดูหน้าดิ ฉันเห็นว่าเอ็นกาวาหรือเปล่าวะเพราะฉันเคยกินครั้งแรกที่ร้านอาเออีเซชิเคนโกกุพี่เขาเคยเอามาให้ฉันกินอ่ะ กินแล้วแบบ ฟินจะร้องไห้ เดี๋ยวลองชิมว่าเป็นไง
มันกรึบกรึบหน่อยเนาะ
เธอแต่แบบคำใหญ่ไปไหม อ่ะขอชิมแต่ตัวปลาก่อนนะเพราะมันคำใหญ่มาก นะนี่ดูปลา แค่บางส่วนเอง นี่ อืมเด้งเด้ง กรึบกรึบ อืม เด้งกรึบมากเนี่ยจน เราไม่ให้ไม่ให้เซียนซาชิมิไม่ให้เซียนซูชิแต่อยากมากินที่นี่เพราะว่า
อืม
ราคามันโอเคแล้วมันแบบตอบโจทย์คนทำงาน
อ่าแล้วก็คนก็มาเยอะร้านก็รีวิวด
ให้เยอะ เอีอเรารู้สึกว่าก็ก็ก็คุ้มสำหรับเราที่เราอยากกิน
อืม
ในงบมาที่จำกัดแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าคุณมีงบมากกว่านี้แล้วคุณอยากกินอะไรที่มันแบบพรีเมียมกว่านี้อ่ะเรามาไม่ว่ากัน
ก็ก็มีหลายร้านอยู่ที่นี่อยู่เหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้มันตอบโจทย์แบบแบบเราเนี่ยที่แบบ
ใช่
ก็คือปลาสด
เน้นปริมาณ
อร่อยปริมาณเยอะแล้วก็
เออ
ราคาดีนะครับก็มาให้ได้ที่ miura ซูชิอุเอโนะครับ
อยู่ในถนนอามิยาโยโกะเลยค่ะ
พอดีนัดเพื่อนคน native นะฮะ ไม่เจอกัน สิบสี่ ปีนะฮะ มาที่ร้าน UenoYabuSoba แต่ละคนก็สั่งโซบะไปไม่อยากถ่ายเพื่อนเกรงใจเขานะนี่คือเทมปุระให้เราสั่งเทมปุระรวมเนาะก็จะมีเอบิคือกุ้งแล้วก็มีอนาโกะคือปลาไหลทะเลน่าสนใจนี่แหละ I will try อนาโกะ ปลาไหลทะเลทอดเทมปุระ You can you can eat you can eat because
Yeah, you gotta go.
you can eat because the camera just focus on me. Um อะไรชิโซะ right? อ่า
ชิโซะใบใบชิโซะ
ใบงาใบงา หืม ออฟ ต้องลองชิมอนาโกะ
ไม่ลองค่ะ
ออฟ เหมือนปลาทอดธรรมดาอร่อยมาก
จริงเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริง ออฟ ฉีกซี่หนึ่งเชื่อฉัน
no no
อ่ะอีกรอบหน้ากล้องเยอะ ชอบเส้นเขาอะ เส้นเขาดี ผิวเส้นจะได้ลื่นครับ กัดเขาแบบความแป้งมันอะมันจะมีความแบบ เหมือนมันมีความแบบหนึบหนึบอยู่ในเส้นแล้วก็ ตัวซีอิ๊วเขาก็ไม่ได้เค็มจัด มันกำลังดีมาก เอ้ย ใครอยากลองโซบะร้านนี้ก็น่าจะดีนะ Thank you for recommend this one โออิชิ ด้านนี้แม่ออฟแนะนำอยู่แถว Sendagi Station เนาะ
แถวบ้านค่ะ
โอบันยากิเดี๋ยวแม่รบกวนฉีกให้ดูไส้ข้างในหน่อยดิ
อ่าちょっと待ってください
อ่าอันนี้คือไส้
คัสตาร์ดค่ะ
คัสตาโดนี่
อันนี้นะคะ โอบังยากิ โอบังก็คือกลับด้านอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่ออาคัสตาโด
อันนี้คัสตา ร์ด วันนี้สิ
ร้อยเยนเอง
วันนี้เสียใจมากไม่มี
white bean
ไม่มี white bean
white bean มันเป็นตามฤดูกาลบอกว่าแก
ไม่รู
เพราะว่า
้ แต่จริงๆเราชอบ white bean
เท่าที่ดูเท่า เท่าที่ดูดูรูปคิดว่าน่าจะมีแค่ถั่วแดงกับคัสตาร์ดนะ
อันนี้คือ white bean เออ
ถั่วแดงถั่วแดง red bean
red bean ฮะ คือป้ายอ่ะก็เขียนว่าโอบังยากิ
นี่ ไม่เธอในใน Google Map มีนะนี่เดี๋ยวให้ดูนี่มันขึ้นพิมพ์ว่า Japanese Sweet Restaurant
อ่าเออเออเออ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มือถือก็คือพร่าสุดฤทธิ์เดี๋ยวค่อยแคปจอไปอืม
คือร้านนี้ขายเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
แรงตรงนี้แหละค่ะ
แรงมากศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าหนาวคนต่อแถวเลย
อ่ะ แป้งมันจะมีความกลิ่นหอมแบบหอมคลาสสิกอ่ะมันไม่เหมือนถ้าบ้านเราที่ขายอ่ะพอมันผสมแบบเป็นเบเกอรี่อ่ะมันจะมีความแบบนมเนยแล้วมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนี้มันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนแป้งหมักแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะให้มันฟูๆธรรมชาติอ่ะ
ไม่เราจะบอกว่า จะบอกว่ายังไงดี คือถึงแม้เราซื้อเก็บไว้ เออ แล้วแบบพรุ่งนี้กินอย่างเงี้ยใช่ไหม ใส่ไมโครเวฟแป๊บหนึ่ง ก็คือด
เฮ้ยี แป้งข้างนอกหนึบๆนะแป้งข้างในมันจะมีความแบบ อารมณ์เหมือน อารมณ์ขนมถ้วยฟูจีนอ่ะก็จะมีความแบบ ฟูธรรมชาติอ่ะพอเข้าพอพอพอลิ้นแตะปุ๊บอะแล้วแบบว่ามันจะกระบึกกระบึกกระบึกแล้วหายไปเลยเนอะวะ
มันหนึบนะ เออ
อืม อืม เอาจริงมันก็คือได้เด็ดความคลาสสิกนะท่านว่าถั่วแดงนะ หวานอ่อนๆคือหวานนำนะแต่ไม่ได้หวานเวอร์หวานแหลมแล้วตัวถั่วแดงเนี่ย อ่ะ มันไม่ได้กวนจะละเอียดยังมีความแบบ เปลือกถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ยอยู่อ่ะอืมโหคัสตาร์โดควันขึ้นมากค่ะแม่
ลวกนะคะ
เออคัสตาร์ดไม่หวานเลย ว้าว ถ้าติดหวานจะรู้สึกแบบข้าวหวานเอง
ไม่ได้ไม่ได้ที่นี่
จะถือนี่เหมือนเงี้ย แต่คัสตาร์ดไม่หวานนะก็จะรู้สึกได้กลิ่นแล้วก็รสของความเป็นแป้งมากขึ้นคือเดียวรู้สึกแบบ หวานนิดเดียวจริงๆคือน้ำอะไรแต่พอกินกับแป้งมันก็จะยิ่งแบบมันก็จะแบบ ทอนทอนหายไปเนาะ ร้านนี้นะฮะก็ เปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นจ้า วันนี้ฉันจะเดินทางกลับแล้วแต่คืนนี้ฉันฉันก็พายายแม่ออฟเนี่ยมาหาทำกันต่อ เนาะซึ่งร้านนี้จริงๆยายแม่ออฟเป็นคนป้ายยางแต่วันแรกที่ฉันเดินทางมาถึงเลยเว้ย
อ่าอยู่แถวบ้านนะคะ
อยู่ตรงแถว nippori นะฮะร้านชื่อว่า Himitsudō เป็นน้ำแข็งใส
เป็นร้านน้ำแข็งใส
แต่แกดูคิวก่อนเนี่ยคนต่อคิวกันเนี่ยข้างหน้าเราก็มีอีกเนี่ย
นี่คือเวลาห้าโมงสิบเอ็ดโมง
โมง คือร้านเปิดสิบโมงนะ สิบโมงคือ มาถึง part สุดท้ายที่จะปิดตัวไกด์ตัวแม่ของเราแล้วนะฮะแห่งโตเกียวนะฮะ
โตเกียวค่ะ
วันนี้ฉันจะเดินทางกลับแล้ว flight ออกบ่ายสามห้าสิบห้าตอนนี้เวลาสิบเอ็ดครึ่งยังหากินอยู่เลยค่ะ
ค่ะ หากินอยู่นะคะ
เยออฟบอกว่าร้านนี้ก็
แต่นี่ก็เด็ดเหมือนกันนะคะใช่ใช่ใช่
รา เด็ดแล้วก็ราคาเนี่ยประมาณแบบ ประมาณตั้งแต่พันห้าร้อยถึงสองพันเยนเนาะ
ใช่ใช่
เลยก็คือร้าน Himitsudō นะฮะ
ร้านเนี้ยก็คือต้องสั่งคนละคนละถ้วยอยู่แล้ว
น่าจะเหมือนกันน่าจะเหมือนกันแล้วจะเป็นธรรมเนียมญี่ปุ่นแล้วก็ร้านนี้เมื่อกี้ก็คือยืนรอคิวนะจ๊ะกลางแดดวันนี้คือวันกลับก็คือร้อนสุดฤทธิ์
อืม ใช่ร้อนมากวันนี้ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าเขา flow คิวค่อนข้างเร็วนะออฟมันครึ่งชั่วโมงก็ได้เข้ามาแล้วที่เนี่ยที่มีเนาะที่เราเห็นเนาะมันมีผลไม้อ่ะมีเมลอนมีส้มสตรอเบอรี่สับปะรด
แดดแสบที่นี่ สตรอเบอรี่
royal milk tea ใช่มีมัทฉะ
อ่า อ่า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 ใช่ใช่
เยอะแยะนะ ก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้มาแถว nippori แถวนี้ก็ลองมากินน้ำแข็งใสที่นี่ดูนะฮะแต่ว่า
เสริมนิดนึงคือตรงเนี้ยมันก็จะมีถนนชื่อว่ายานากากินซ่านะคะถนนแมวเนาะก็เป็นช่วงสั้นๆน่ารักน่ารักเป็นถนนสายวัฒนธรรม
อ่ะ รอสิ่งที่เราสั่งอย่าออฟเธอสั่งอะไรเป็นของเธอ
ดิฉันสั่งสตรอเบอรี่ค่ะเพราะอยากกินเปรี้ยวๆสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ milk โยเกิร์ต
milk โยเกิร์ตใช่
ส่วนฉันคิดอะไรไม่ออกก็คือเอาที่อยู่บนสุดก็คือเมลอน special
เมลอน special
รู้สึกว่ามาญี่ปุ่นแบบมันต้องลองเมลอนปะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อือหือ
ได้เดี๋ยวรอน้ำแข็งใสมาแล้วมาดูกัน รอไม่นานนะสิบนาทีก็ได้แล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ของฉันก็คือ special สองพันหนึ่งร้อย เมลอนใหญ่โตมากแล้วมีเมลอนทั้งแบบครึ่งชิ้นซี่ซิ่งเลย
เออ เมลอนเมลอนฉ่ำมากเลย
อ่าเยของเยออฟก็คือยกระวังหน่อยนะ
เออดิฉันไม่ค่อยกล้ายกเท่าไหร่นะคะ
นี่เยออฟ strawberry milk มีสองสีเห็นปะแล้วก็มีโยเกิร์ต
แล้วก็จะมีถ้วยโยเกิร์ตด้วยเพราะเรา
อ่ะเยออฟเดี๋ยวชิม
plus ครีมมา
โอ้อาริกาโต โอ้อาริกาโต
เป็นถ้วยเป็นถ้วยตักแยก
คือต้องบอกก่อนว่าในความเป็นจริงแล้วอะฉันเป็นคนชอบแบบโคริสไตล์ใส่นมนะแต่วันนี้พอเห็นเมลอน special แล้วรู้สึกอยากลอง ต่อกับนมปะ
ซอสตอนนมก็คือน้ำแข็งใสน้ำแข็งมันก็เป็นน้ำแข็งก้อนนมอะของฉันอะ
แต่ที่นี่คือ เออ
อืม
เดี๋ยวนะฉันขออนุญาต เขาบอกให้แยกออกมาอ่ะ
ของเขาเป็นถ้วยแบ่ง
ขออนุญาตนะที่ไม่สามารถถือได้เพราะกลัวแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือข้างในเป็นน้ำแข็งแหละแต่ว่ามันราดน้ำเชื่อม เมลอนเอ้ย
ฉ่ำ
หืมเอาตักข้างในปะข้างในเป็นเป็นวิปครีมข้างในอยู่ตรงกืลาง
อ ม
special เป็นอย่างนี้จ้า มันไม่หนักนะแต่แค่ว่าพอความที่นมมันแบบมีไขมันเยอะ มันจะมีความแน่นเออมีความแน่นปะ
แล้วโดนน้ำแข็งด้วยนะ อืมอืม
คือมันเป็นวิปที่ไม่ได้แบบเบาหวิว
อืม
แต่เพราะว่ามันมีไขมันนมเยอะมันเลยมัน
ดี
ซึ่งถามว่าชอบไหมเด็กอ้วนอย่างฉันคือ อืม ต้องบอกก่อนว่านี่คือน้ำแข็งใสเนาะบางคนจะไปติดภาพแบบ karikori บิงซูที่เป็นแบบเป็นน้ำแข็งนมอ่ะ
อ้าวเป็นน้ำแข็งแบบว่าเกรด
อันนี้ไม่ใช่นี่เป็นน้ำแข็ง
สวยๆใช่ไหมแบบ
อืม
ปุยนุ่นอันนี้เป็นน้ำแข็งใสแบบว่า
อืมแต่ น้ำแข็งใสแต่ก็ค่อนข้างเกล็ดละเอียดนะ
อืม
อืม ไม่แต่มันอร่อยเพราะว่า เขาน้ำแข็งเกล็ดเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งใสค่อนข้างละเอียด และ
อืม
เขาราดน้ำเชื่อมถึง บางที่น้ำเชื่อมไม่ถึงพอตักไปข้างในปุ๊บจืด
ก็คือมีแต่น้ำแข็ง
อืม รู้สึกเหมือนน้ำเมลอนฉันอะ มันไม่ใช่เป็นน้ำเชื่อมเหมือนบ้านเราน้ำเชื่อมอย่างเดียวปะ นี่กัดปุ๊บมันมีความแบบ texture เมลอนปั่นอยู่ในนั้นด้วย
อืม อืม
อืม ใช่ไหม อ่ะเป็น special ด้วยมั้ง คือสิ่งที่ล่ำคือเหมือนเนื้อเมลอนปั่นอะ มันไม่ใช่แค่น้ำเชื่อมจ้า
อืมอืมอืมน้ำเมลอนปั่น
มันถึงได้อร่อยดูมันถึงไม่ปลอมไงเป็นของจริง
ที่เคยมากินช่วงหน้าหนาวก็จะมีเมนูเก่าลัดด้วย
อืม อืม
อืมราม
อืม
แต่สตรอเบอรี่มีตลอด
เธอของฉันมีสิ่งนี้อยู่นะ
ฉ่ำมากเออ
ดูดิ เหมือนหนังเชื่อมมาปะ
ไม่รู้ว่าเหมือนเหมือนมันแก่เฉยๆป่ะ
ไม่ไม่น่าเชื่อม มันมันปอกเปลือกนะ
อืม เมลอนแบบสุกเต็มที่
อือหือ ออฟอยากให้ออฟชิม
คือจี๊ดเลยเหรอ
คือเขาจะปะ อย่าหาว่าเวอร์นะ ไม่เคยกินเมลอนที่แบบมันฉ่ำและรสชัดขนาดนี้มาก่อน ปะ
อืมอืม
คือปกติเรากินเราเคยกินนะเนื้อมันจะค่อนข้างแบบเนื้อมันจะแบบ
อืม เนื้อสุก
firm firm หน่อยนึกออกปะแล้วก็มีกลิ่นหอมๆแต่เนี้ย
อืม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 
กินปุ๊บเหมือนเนื้อมีความแบบฉ่ำ
ฟลุปลงไปเลยอ่ะเออ
เออมันฉ่ำมันมันฉ่ำแบบมันเหมือนน้ำในรสมันแทรกอยู่ทุกอนูอะแล้วกินปุ๊บพอมันฉ่ำอะรสมันชัดแบบ
เพราะมันสุกเนาะ
มันสุกเต็มที่อะ
เออมันสุกเต็มที่อ่ะเออ
รสชัดมากโอ้ยตาย แกสิ่งหนึ่งที่มาญี่ปุ่นนะถ้าเกิดมีโอกาสลองกินแบบผลไม้ ตามฤดูกาลแต่ช่วงนี้สิ่งที่ฉันชอบคือ Shine Muscat กับสตรอเบอรี่ช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูไง
อ่ะก็จะราคาแรงก็จะเออแรงแล้วก็ไม่ราคาไม่ราคาแรงแล้วลูกไม่สวย
แหล่งหนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้กิน อืม
อืม
แต่เมลอนโอ้โห
เออช่วงนี้เมลอน
อุ้ยตาย อือหือ เรารีบกินสงสารคนรอคิวตักแดดทริปโตเกียวก็ มาหลายวันอยู่แต่ความที่อยู่กับทีออฟสองคนก็จะกินวันหนึ่งไม่ได้เยอะอย่างเท่าไหร่ที่ดูในคลิปเยอะอย่างนี่คือหลายวัน
หลายวัน
แล้วก็ เราออกในทริปคนแก่ฮะตื่นสายกับหัวค่ำ
あと塩なのでお好みで、はい、甘じょっぱい感じ。
คือเที่ยวที่อยากเที่ยวกินเท่าที่อยากกินจริงๆก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งเนาะครับคนที่มาโตเกียวอยากจะมาตะเวนกินอย่างไบอันเนี่ยก็ลองตามลายแทงร้านที่ไบอัน
อืม
แนะนำได้
ดีมากค่ะ
แต่จริงๆว่าในญี่ปุ่นอ่ะ หลับตาสุ่มร้านไหนอะอร่อย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็ก็ก็ดีใช่ใช
ด้วยวัตถุดิบ่ทุกอย่าง everything ดีอะยังไงก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ทุกคนไม่มากก็น้อยนะขอบคุณชีออฟฮะไกด์ตัวแม่แห่งโตเกียวด้วยนะฮะที่อยู่ดูแลไบรอันเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีหลายวันทีเดียว
ขอบคุณเพื่อนที่พาไปกินร้านอร่อยอร่อยด้วยค่ะรีวิวมา
ชาวใหญ่ออกประมาณก็ไม่รู้มาก่อนก็ก็เปิดโลกเนาะ
ใช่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 ก็เปิดโลกเพราะว่าอยู่นี่ก็ไม่ได้รีวิวไม่ได้อะไร
ไม่ต้องเข้าใจว่า ถ้าเรื่องโตเกียวเหมือนกรุงเทพอ่ะ
อืม
ใครมาก็มีลายแทงร้านไม่เหมือนกันเพราะแต่ละย่านก็จะมีของเด็ดไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เนาะก็ขอบคุณ
แนะนำมาด้วยนะครับจะได้ตามไปลองกินกัน
คอมเมนต์ได้นะฮะแล้วก็
ใช่
อ่ะ โอเคขออภัย
ใช่คุณเมนัสไซ
ก็เป็นนาไซ อ่ะ พอดีแขกเข้ามานะก็โอเค ขอบคุณจีออฟด้วยแล้วก็สุดท้ายนี้ขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางด้วยนะจ๊ะ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok ด้วยจ้ะ อี พี หน้า Brian จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝากตามด้วยวันนี้ Brian และออฟขอลาไปก่อน Brian ต้องไปสนามบินแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบา
ยดีจ้า
ย